สวัสดีสบายดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2022 วิดีโอนี้มาสัพเพเหระในเรื่องของ Kwon Do Kwon กันนิดนึงนะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เข้ามากดไลค์ในวิดีโอที่ผ่านๆมานะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ผมชื่อบอลนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้ กระทู้ดังๆนะเพื่อนๆที่มีคนพูดถึงเกี่ยวกับ Kwon Do Kwon นะครับ ทั้งใน Reddit และใน Twitter นั้นเพื่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเขาถามว่าถ้า Kwon Do Kwon สามารถย้อนกลับเวลาไปได้เนี่ย ถ้าสามารถย้อนเวลาได้เนี่ย คุณคิดว่า Kwon Do Kwon จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงนะครับ คำตอบที่มีคนโหวตเยอะนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะฮะเขาบอกว่า แกควรจะฟังเสียงชุมชนที่พยายามบอกแกมาโดยตลอดนะว่าระบบเนี่ยมันมีช่องโหว่ มากกว่าที่จะเอาเวลาไปนั่งแซวหรือไปนั่งด่าโปรเจกต์คนอื่นนะครับ หลายคนพูดถึงภาพหนังสือรุ่นของ Kwon Do Kwon นะเพื่อนๆ กับคำพูดใต้ภาพของแกนะฮะที่เขียนว่า "It's not enough that I should succeed, others should fail" นะครับ ประมาณว่า ถึงผมจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันก็ไม่เพียงพอนะ คนอื่นต้องล้มเหลวด้วยนะครับ คือ Kwon Do Kwon ใครที่เคยฟังแกพูด เคยฟังแกให้สัมภาษณ์เนี่ย จะรู้ว่าแก ชอบแกล้งคนอื่นนะครับ ทั้งนี้ ถ้าพูดกันตรงๆนะฮะช่วงนี้แกก็โดนแกงเยอะนะเพื่อนๆ บนโลกโซเชียลเนี่ย แต่ถ้าพูดแฟร์ๆนะเพื่อนๆ แกก็ คือผมก็ถือเหรียญแกเองอะนะฮะ แกไม่ได้เอาปืนมาจี้ผมเลยนะเพื่อนๆ ก็อีกอันหนึ่งนะครับ มีคนพูดถึงกันเยอะที่มาล้อเลียน Twitter ของแกนั้นเพื่อน ที่แกทวีตไว้เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2022 แกบอกว่า "By my hand, DAI will die" นะครับ หรือเหรียญ stablecoin DAI นะเพื่อนๆ แกบอกว่าจะตายด้วยน้ำมือของผมนะครับ แกเคยพูดไว้เมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะเพื่อนๆ ก็ มีคนเอาภาพนี้มานะฮะว่าเหรียญ DAI เนี่ยไป งานฝังศพ Ust นะครับ ก็โดนแซวกันเยอะเพื่อนๆนะฮะข่าวลือเนี่ยมันเข้ามาเยอะว่า มันเป็นงานภายในที่ทำให้เหรียญ Ust เนี่ยมันล่มสลายนะครับ บางคนก็บอกว่า Kwon Do Kwon เนี่ยแหละนะเพื่อนๆ ทั้งนี้มันเยอะจนผมจับต้นชนปลายไม่ได้เลยนะฮะพูดตรงๆ แต่วันนี้มีข้อมูลหนึ่งที่หลายคนแชร์กันนะครับ ข้อมูลที่บอกว่า Kwon Do Kwon เนี่ยปิดบริษัท Terraform Labs ในเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ลงบันทึกวันที่ 4 พฤษภาคม หรือพูดง่ายว่า ไม่กี่วันก่อนที่ทุกอย่างมันจะพังทลายเนี่ย แกปิดบริษัท ซึ่งการปิดบริษัทในเกาหลีใต้เนี่ย หรือปิดบริษัทนิติบุคคลทั่วไปเนี่ย มันหมายถึงการยกเลิกพันธะความรับผิดชอบทั้งหมดในกรณีที่บริษัทล้มละลาย หรือบริษัทถูกฟ้องนะครับ ตัวแกก็ไม่ต้องรับผิดชอบ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าหรือเขาคือต้นเหตุนะครับ หรือคุณโด Kwon รู้ว่าแกกำลัง เจอโจมตีจากใครก็ตามนะฮะ จะเป็นสถาบันการเงินจะเป็นรัฐจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะที่ข่าวลือมันบินว่อนในโลกโซเชียลนั้นเพื่อน เราก็ verify ไม่ได้นะฮะ ผมเองอ่านภาษาเกาหลีไม่ได้นั้นเพื่อน แต่มันก็มีคนพูดถึงกันเยอะ ทีนี้ประเด็นที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงนะครับ คือตอนนี้เนี่ย มีคนเปรียบเทียบ UST นะครับกับเหรียญ stablecoin ที่เป็นลักษณะ algorithmic stablecoin หลายๆโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะเพื่อนๆว่าโปรเจกต์อื่นมันดีกว่ายังไง มันจะมาปิด รอยรั่วยังไงนะฮะ ทั้งนี้ในขณะเดียวกันในชุมชน Reddit เนี่ยก็มีการพูดถึง เกี่ยวกับอำนาจรัฐเยอะนะฮะ โดยเฉพาะแน่นอนอำนาจรัฐอย่างในสหรัฐอเมริกา ถ้าเป็นกลตก็คุณแกรี่เกนสเลอร์ประธานกลต รวมไปถึงวุฒิสมาชิกคุณอลิซาเบธวอร์เรนนะครับ ซึ่งแกเกลียด Cryptocurrency เป็นเข้าไส้เลยนั้นเพื่อน แล้วก็หลายคนเป็นห่วงคุณเจเน็ตเยเลนนะครับ รัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาว่า อาจจะมีนโยบายใหม่มาสกัดดาวรุ่ง algorithmic stablecoin ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ หลายคนเชื่อว่าคุณอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ย ตอนนี้แกกำลังให้เลขาแกอธิบายอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Luna UST เพราะแกคงไม่เข้าใจเชิงลึกนะเพื่อนๆ ก็แกอาจจะใช้ตรงนี้มาเป็น เหมือนกับใช้ UST เป็นแพะรับบาปเพื่อที่จะออกกฎระเบียบกติกามารยาทให้ เหรียญ stablecoin มันเจอสกัดดาวรุ่งอย่างรุนแรงจนมากระทบวงการเรานะเพื่อนๆ ส่วนตัวผมนะครับตอนนี้เนี่ยคือพูดตรงๆว่า อันนี้ไม่ได้แนะนำนะเพื่อนแต่ส่วนตัวเนี่ย ผมกลายเป็นว่า มั่นใจกับเหรียญ Busd มากกว่านะในเรื่องของ stablecoin ตอนนี้นะฮะมั่นใจกว่า USDT อีกเพื่อนๆ คืออย่างน้อยเนี่ยพี่ตีแกมีตัวตนที่ แบบจับต้องได้แล้วคือแก ดูโอเคสุดอะเพื่อนๆ คือถ้าให้ผมเลือกว่า วันนี้จะไปนอนบ้านพี่ตีไปนอนบ้านคุณอีลอนมัสไปนอนบ้านโด Kwon เนี่ยผมก็คงไปนั่งเล่นบ้านพี่ตีอ่ะเพื่อนๆคิดยังไงตรงนี้นะฮะทั้งนี้ปัญหามันก็ Busd ก็พูดตรงๆว่ามันแพรได้น้อยนั่นเพื่อนแล้วก็เวลาไปทำ lending เนี่ย ดอกเบี้ยมันก็น้อยนะฮะมันคล้ายๆกับระบบ Android กับ iOS อ่ะเพื่อนๆนะฮะถ้าเราเข้าไปอยู่อย่างกรณีพี่ตีก็อาจจะเป็นแบบ iOS อ่ะเพื่อนๆก็หวังว่า Ecosystem แกจะใหญ่ขึ้นแล้วแพรเหรียญได้เยอะขึ้นนะฮะผมว่ามันน่าจะมีความเชื่อถือมากที่สุดใน ปี 2 ปีในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆผมว่า Busd ต้องผงาดแน่นอนนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามา เพราะฉะนั้นคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเยอะนะเพื่อนๆมาพูดถึงคำถามที่เป็นไฮไลท์ของวิดีโอนี้เลยนะหลายคน ถามทุกวิดีโอว่าพี่ ซื้อ Luna ดีไหมนะครับ คือผมเข้าใจในฐานะผู้ชม เพราะว่าก่อนที่ผมจะทำ YouTube เนี่ย ผมเวลาไปฟังช่องไหนเนี่ย ผมก็อยากให้เขาฟันธงมาเลยว่าซื้อไม่ซื้อ ทีนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจนะฮะ สมมุติคนดูผมหมื่นคนเนี่ยต่อวิดีโอเนี่ย แล้วหมื่นคนลงทุนคนละพันเนี่ย1ล้านบาท ถ้าเกิดไปขาดทุนมาแล้วเงินมันออกนอกประเทศไป1ล้านเนี่ยเพื่อนๆคือ ผมไม่อยากรับสภาพตรงนั้นนะฮะ ก็คำถามที่เราควรจะมีนะเพื่อนๆ ถ้าเราจะซื้อ Luna หรือไม่ซื้อ Luna เนี่ย ต้องถามตัวเองก่อนเลยว่าซื้อเพราะอะไร เพราะมันกำลังจะกลับมาเหมือนเดิมในอนาคตหรือเปล่านะครับ และถ้ามันมีข่าวลือว่าเนี่ย ตอนนี้เขาพยายามจะกู้จะฟื้นฟู UST ฟื้นฟู Luna ให้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ย เราเอาอะไรเป็นบรรทัดฐานตรงนั้นว่าข้อมูลนั้นมันจริง แล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม และที่สำคัญที่สุดเพื่อนๆอย่าลืมเรื่อง Token Supply นะครับ Token Supply 2 วันก่อนมันอยู่ที่ประมาณ750 ล้าน โทเค็นนะเพื่อนๆ ตอนนี้มันอยู่ที่ 6.5 หรือ 6.9 ล้านล้านโทเค็นนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนึกถึง Market Cap นะเพื่อนๆว่า มันต้อง Market Cap เท่าไหร่กว่ามันจะไปแตะ1เซนนะเพื่อนๆ ก็คำนึงตรงนั้นให้ดีนะฮะ บางข่าวก็บอกว่าเขาจะ burn โทเค็นในอนาคตนะฮะ มันก็เป็นอะไรที่เป็นข่าวอ่ะเพื่อนๆ แล้วเขาจะ burn Luna ใครอ่ะ burn Luna คุณ burn หรือ burn Luna ผม หรือการทำการ burn มันคือจะต้องมี transaction หรือเปล่านะเพื่อนๆ มันก็ เป็นข้อมูลเชิงลึกที่เราต้องคุยกับ dev ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ เพราะว่า ข่าวลือมันออกมาเยอะนะในเรื่องของการฟื้นฟูตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีเหตุผลพอแล้วคุณพอใจคุณซื้อไปเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณดูแล้วแบบไม่แน่ใจก็ไม่ต้องซื้อเพื่อนๆตัดสินใจเองอย่าให้ยูทูบเบอร์หรือใครมาตัดสินใจแทนเรานะฮะ คือเข้าใจว่า 2 วันที่ผ่านมานี้เนี่ย คนไปเห็นตัวเลขทั้งในFacebook Fanpage ใน Twitter ใน Instagram ใน Reddit เนี่ยว่ามีคนเข้าไปลงทุนลงพันได้แสนลงหมื่นได้ล้านเนี่ยเพื่อนๆ คือ ไอ้ภาพเหล่านั้นเนี่ยตัวเลขกำไรผลกำไรที่ได้เป็นร้อยเป็นพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆ คนที่เพิ่งเข้ามาในวงการ Cryptocurrency ตีสักปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมองตัวเลขนั้นอีกแบบ อาจจะมองว่าเอ้ยนี่คือโอกาสเราจะต้องกระโดดเข้าไปนะฮะ ส่วนคนที่มีประสบการณ์คนที่เคยผ่าน Forex เคยผ่านตลาดหุ้น เคยผ่านคริปโตมานานๆเนี่ยเขาอาจจะมองอีกแบบก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะนั้น จะมองต่างยังไงอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้นะฮะเพราะว่า คือเงินของเราเป็นสิทธิ์ของเราเพื่อนๆ เช่นกันพรุ่งนี้วันที่ 16 พรุ่งนี้เวลานี้เราก็จะเห็นข่าวแม่บ้านถูก 12 ล้าน คนขับรถ 10 ล้อถูก 30 ล้านนะครับคนนี้ถูก 18 ล้าน แต่เราไม่ค่อยเห็นข่าวที่แบบคนนี้หมดตัวคนนี้นะเล่นนู้นเล่นนี้ไปเชื่อ เลขเด็ดอะไรนี้แล้วหมดตัวอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นหลัก common sense นะฮะอย่าให้ตัวเลข 3,000 4,000% gain เนี่ยมันทำให้เราแบบ FOMO จนตาบอดนะเพื่อนๆ FOMO เป็นเรื่องธรรมดานะฮะคนที่ผมรู้จักที่เป็นพอร์ตใหญ่ๆที่สุขุมรอบคอบเขาก็ FOMO บ้างนะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องมี limit นะเพื่อนๆพูดถึงเรื่องหวยพวกนี้ใครที่มีโค้งสุดท้ายฝันอะไร มีเลขเด็ดอะไรทิ้งเข้ามาได้นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะเพื่อนๆก็แทงในใจนะครับ เพื่อนสมาชิกถามกันเข้ามาเยอะนะฮะว่าเมื่อตอน 2017-2018 เนี่ยตอนที่ตลาดมัน crash เนี่ยมันเหมือนกับช่วงนี้หรือเปล่านะเพื่อนๆ คือถ้าเอาความรู้สึกผมนะฮะ ผมรู้สึกว่าความกลัวมันเหมือนกันเพื่อนๆ พอๆกันเลย เพราะว่าคือ 2017-2018 เนี่ย มันแน่นอน Market Cap มันเล็กกว่าตอนนี้นะฮะ แล้วก็มันไม่มีสถาบันการเงินมายุ่งเกี่ยวกับวงการคริปโต แต่ละเหรียญซื้ออะไรไม่ได้เลยเพื่อนๆ ทุกวันนี้คุณเอา meme coin ไปเข้าซื้อตั๋วดูหนังซื้อรถซื้อบ้านกันได้อะซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีตรงนี้ แต่ก็เช่นกันนะฮะ สมัยนี้มันก็เป็นสมัยของอะไรอะเพื่อนๆ เรามีทั้งสงคราม ทั้งโควิด ทั้งวิกฤตเงินเฟ้อในรอบ 30-40 ปีเนี่ย มันก็เลย อย่างที่เรียนนะฮะ ความกลัวพอๆกันทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้ามันผ่านไตรมาส 3 อาจจะไตรมาสที่ 4 เนี่ย เราอาจจะตอบได้นะฮะว่า โอเค มันรุนแรงกว่า หรือว่ามันเบากว่า 2017-2018 นะเพื่อนๆ เพราะตอนนี้มันก็ยังความโกลาหลยังไม่หยุดไปนะครับ ก็ต้องจับตากันให้ดีนะเพื่อนๆ คือเพื่อนๆนึกภาพนะฮะ ตัวผมเนี่ยก็คือผมอยู่ใน Discord อยู่ในทุกกลุ่ม คือเข้าไปอ่านเข้าไปคุยนะฮะ แล้วก็มีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่ในวงการนี้มานานน่ะ เราไม่เคยแม้กระทั่งคิดนะเพื่อนๆว่าวันหนึ่งเนี่ย เราจะต้องตั้ง stop loss กับเหรียญ stable coin อ่ะเพื่อนๆนะฮะทุกวันนี้เราเพื่อนๆนึกภาพอ่ะนะฮะ stable coin ที่มันไม่ stable หรือเหรียญที่มันไม่มีความเสถียรเนี่ยนะฮะกับ stable coin มันเป็นอะไรที่คนคิดไม่ถึงอ่ะเพื่อนๆนะฮะคือเข้าใจคนที่ขาดทุน Luna แต่กับ UST เนี่ยเพื่อนๆหลายคนผมเห็นเข้าไปตั้งกระทู้นะฮะบอกว่าเหมือนกับกระทู้ในเชิงแบบไปเหยียดหยามไปแซะไปแกงคนที่เขาขาดทุนน่ะเพื่อนๆ คือตรงนี้เนี่ยอย่าทำเลยดีกว่านะฮะหลายคนบอกว่าคือไปโทษคนอื่นว่าเนี่ยลงทุนไม่เป็นนะฮะอ่านกราฟไม่ขาดไม่เข้าใจว่าเหรียญมันมีปัญหาคือเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนๆมันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นคนที่เก่งๆ คนที่มีประสบการณ์ก็เจอเหมือนกัน ใครที่คิดว่าตัวเองชำนาญตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ยินดีด้วยนะเพื่อนๆนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีของคุณเลยที่คุณอ่านเกมออกว่าเหรียญ UST วันหนึ่งมันจะไม่ peg ที่ดอลลาร์ นะความสามารถของคุณวันหนึ่งอาจ จะช่วยชาติก็ได้นะฮะคุณอาจจะ ไปวิเคราะห์ การเทรดจนนะฮะเข้าไปนั่งในคลังแล้วก็ใช้หนี้ให้ประเทศให้แผ่นดินก็ได้เพื่อนๆนะฮะเอาเวลาไปทำอะไรดีๆดีกว่าอย่าไปเยาะเย้ยคนที่เขาขาดทุนเพราะเราไม่รู้สภาพจิตใจของเขาว่าเขาอยู่ที่จุดไหนระดับไหนนะเพื่อนๆ ก็นะฮะในวงการนี้เนี่ยตอนนี้ปัญหาโลกมันก็มีเยอะอยู่แล้วนะในวงการคริปโตมาแบ่งฝ่ายในเรื่องของ Luna อีกผมก็ไม่เข้าใจนะเพื่อนอย่างที่เรียนนะฮะถ้าพอใจก็เทไปเลยนะฮะถ้าไม่พอใจก็อาจจะอยู่นั่งดูบนอัฒจันทร์แล้วก็ลุ้นไปด้วยกันกับเขาเท่านั้นเองนะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม